การทุ่มเงิน 1.7 หมื่นล้านบาท เรียก Bitkub ขึ้นยานแม่ SCBX เป็นดีลยักษ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในโลกการเงิน ก่อนที่ Bitkub จะมีการเติบโตราว 1,000%ต่อปีในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา ใครจะรู้ว่าพวกเขาเคยเจ๊งจากธุรกิจก่อนหน้านี้มาแล้ว เงินกว่า 1.78 หมื่นล้านบาทที่ SCBX จ่ายซื้อหุ้น Bitkub ยังเป็นประเด็นร้อนแรง ดีลยักษ์ล่าสุดของโลกการเงินทำให้ Bitkub ถูกคาดหมายว่าจะก้าวเข้ามาเป็นโครงสร้างพื้นฐานของการเงิน 3.0 ของประเทศไทย ท่ามกลางความสำเร็จระดับพุ่งทะยานของท็อปจิรายุสและ Bitkub พวกเขาเคยผ่านอะไรกันมาบ้าง ก่อนเดินมาถึงความสำเร็จของธุรกิจคริปโตเคอเรนซีท็อปจิรายุสทรัพย์ศรีโสภา เคยทำบริษัท Coin Thailand มาก่อน ซึ่ง Coin Thailand เป็นบริษัทบิตคอยน์เจ้าแรก ๆ ของประเทศไทยในช่วงนั้น ด้วยประสบการณ์และความใหม่ของธุรกิจทำให้ 4 ปีของการทำบริษัทแรกกลายเป็นบทเรียนครั้งสำคัญ ก่อนจะนำความรู้ที่ได้มาปลุกปั้นเป็น Bitkub ในเวลาต่อมา CEO Bitkub บอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นดอกเบี้ยทบต้น ที่จะออกดอกผลเมื่อเวลาผ่านไป ยิ่งไปกว่านั้น ส่วนผสมที่ขาดไม่ได้ของโลกยุคนี้คือ AQ หรือความสามารถในการปรับตัว การเริ่มทำบริษัทที่ 2 ในวงการเดียวกัน จึงทำให้ไปได้ไวขึ้น จากบทเรียนของความผิดพลาดในอดีต ท็อปยังยืนยันอีกว่า CEO ที่เก่งไม่ใช่ CEO ที่รู้เยอะ แต่เป็น CEO ที่ถามคำถามที่ถูกต้อง ที่เห็นได้ชัดคือการจับมือกับ partner ระดับยานแม่อย่าง SCBX เพื่อเสริมกำลังให้บริษัทก้าวไปได้ไกลและเร็วขึ้น และแน่นอนว่าหลังจากนี้การเดินทางของยูนิคอร์นตัวล่าสุดของเมืองไทย จะยิ่งถูกจับตามากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย
ลงทุนเรื่องใหญ่แต่ไม่ใช่เรื่องยาก